รองเท้ามันเปียกนะเออเออพื้นหญ้าเทียมมันเปียกน้ำนะครับไม่ใส่รองเท้าไม่ได้ สาธุเตยคนเนอร์ลุงมือสวงสายาของท่านเทวดาเดินดินใช่ใช่พี่วัด ผมได้ศึกษาประวัติท่านหลวงปู่สวงแล้วผม ผมว่าผมรู้สึกดีมากเลยอ่ะ คือ ประวัติประวัติของท่านนะไม่ไม่ไม่ได้เป็น นักสะสมเงินทองไม่มีเลยนะ เอ่อพวก คนที่เขาเอามาบริจาค ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ท่านเผาทิ้งหมดเลยนะเงินทองนะ แล้ว เคยเคยเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ เอ่อลูกศิษย์ตกใจว่าทำไมหลวงปู่สวงเอารับเงินบริจาคเพราะว่า มีคนมีคนถูกหวยบริจาคให้สี่หมื่นใช่ไหม อ่า ปกติแล้วปกติแล้วนี่ท่านไม่เคยรับเงินบริจาคเลย แต่ว่า มาวันนั้นอ่ะ เอ่อท่านรับเงิน แล้วก็ เอ่อลูกลูกศิษย์ก็งงว่าเอ๊ะทำไมท่านรับเงิน นะฮะแล้วทำไมท่านรับเงินบริจาคนะครับ ก็ พอมาพอวิ่งรถระหว่างทางจากเมืองจันทร์ไปสระแก้วใช่ไหม ระหว่างทางท่านก็โยนเงินทิ้งใช่ไหมท่านก็โยนเงินทิ้ง เอ้ยลูกศิษย์ก็เสียดายดิอ่ะโยนเงินทิ้งทำไมอย่างเงี้ย อ่ะมาโยนมาโยนเงินทิ้งทำไม เออที่ปกติก็ไม่เคยรับบริจาคแล้วก็พอพอท่านโยนเงินทิ้งลูกศิษย์ก็ เอ๊ะเสียดายว่าจะโยนเงินทิ้งทำไมในเมื่อรับบริจาคมาแล้ว เงินตั้งสี่หมื่นนะเงินมันเยอะไง แล้วลูกศิษย์ก็พอไปถึงวัดใช่ไหมพอไปถึงวัด เอ่อ ออยเตียสตู ออยเพิ่มพูนบายติ๊กเกียอ๋อก็คือ อะไรนะคือมีกินมีใช้ตลอดไปใช่ไหมครับ <laughs> ไอ้วันธนี <laughs> จำสะคล่องเลย <laughs> อ่า <coughs> ลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็งงใช่ไหมว่า ลูกศิษย์ก็งงว่า เอ่อทำไม ทำไมท่านต้องโยนเงินทิ้งใช่ไหม ลูกศิษย์เสียดายเงินก็เลย ก็เลยเอ่อพอพอส่งหลวงพ่อพอพอส่งหลวงปู่สวงเสร็จก็เลยขับรถกลับมา ขับรถกลับมาไอ้ตรงที่โยนเงินทิ้งอ่ะ แล้วก็หาหาก็หาไม่เจอ แต่พอเลยเลยจากจุดที่หลวงปู่เขาโยนเงินทิ้งไปหน่อยนึงอ่ะ เอ่อก็ ก็ไปเจอชาวบ้านเขาลุมล้อมกันอยู่เนาะ บ้านเขาลุมล้อมกันอยู่เขาเอ่อท่านก็ไอ้ลูกศิษย์เขาก็เลยเข้าไปถามว่าทำอะไรกันอย่างนี้เนาะ แล้วก็เอ่อ เขาก็บอกไอ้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 มันจะมีผู้ชายคนหนึ่งเอาเงินมาถ่ายที่นา เอาเงินมาถ่ายที่นา เอ่อหลวงปู่ ไอ้ลูกศิษย์เขาก็ถามว่าได้เห็นเงินสี่หมื่นที่ทำหล่นตรงนี้ไหมอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ เอ่อไอ้คนไอ้คนนั้นเขาก็บอก คนที่ไปถ่ายที่นาเขาบอกอ้าวเหรอของพี่เหรอ เงินของพี่เหรออะไรเงี้ยเขาบอกว่าเงินของหลวงปู่อะไรเงี้ย แล้วก็ เออเขาก็เลยเขาก็เลยถามว่าถ้าเป็นเงินของพี่ ก็เอาคืนเขาก็จะคืนเงินให้เนาะ แต่ว่าเนี่ย ผมก็เอ่อตอนแรก ที่ผมเก็บได้คือผมกำลังจะแขวนคอตายพอดี กำลังจะแขวนคอตายแล้วก็พอดีว่ามันมีเงินมาหล่นตุ๊บเข้าตรงนั้น มีของมาหล่นอยู่ตรงนั้น เขาก็เลย <coughs> เขาก็เลยเข้าไปดูว่ามันคืออะไร เออเขาก็เคยไปดูเข้าไปดูมันคืออะไรอ๋อมันเป็นเงิน เงินจำนวนสี่หมื่นเขาก็เลย เป็นเงินที่มันหล่นลงมาก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนเขาก็เลยเก็บเอาเงินเนี่ยน่ะมา มาถ่ายที่นา เพราะว่าเขาคิดไม่ออกว่าเขาจะเอาเงินที่ไหนมาถ่ายที่นาเพราะว่า เขาจะเดินยึดที่แล้วเขาก็เลยไปผูกคอตายไปผูกคอตายตรงนั้น นั่นแหละครับก็คือ พอลูกศิษย์ก็รู้ว่าพอลูกศิษย์เขารู้ว่าอ้าว